สวัสดีครับ ผมนายธนดล วีระพงศ์สกุลนะครับ อยู่ชั้นปวส 2/1 คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้าด้วยโปรแกรม Dev C นะครับ นี่คือโปรแกรมที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับจะมีหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะใส่จำนวนของ สินค้าแต่ละชนิดได้นะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ เมื่อเราใส่จำนวนแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณ ราคาของสินค้าแต่ละชนิดออกมาให้นะครับ แล้วก็ผลรวมของราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ และโปรแกรมที่ต้องใช้คือโปรแกรม Dev C นะครับ นี่คือไอคอนของตัวโปรแกรมนะครับ เริ่มด้วยการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ตัวโปรแกรมจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าที่ไฟล์ครับ เลือก New แล้วก็เลือก Source File นะครับ เราก็จะได้พื้นที่สำหรับการเขียนโค้ด เพื่อใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็เริ่มด้วยการเขียนโค้ดนะครับ โค้ดตัวนี้ เป็นคำสั่งสำหรับเชื่อมต่อกับห้องสมุดของภาษา C นะครับ ซึ่งใช้ในการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ มาที่บรรทัดต่อมานะครับ พิมพ์โค้ด นี่ครับ int main ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของฟังก์ชันหลักนะครับ แล้วก็ใส่ปีกาครับมันคือ จุดเริ่มต้นของตัวโปรแกรมครับ เราจะเขียนโค้ดของโปรแกรม ใต้จากปีกาลงมานะครับ เราจะเริ่มที่การประกาศตัวแปรนะครับ การประกาศตัวแปรส่วนมากเราจะใช้กับโปรแกรมที่มีเรื่องของการคำนวณนะครับ ตัวแปรใช้สำหรับเก็บค่าตัวเลขที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ ตัวประกาศนะครับ ใช้ int ก่อนนะครับ int คือตัวแปรที่ใช้สำหรับ ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เขียนชื่อของ สินค้าแต่ละชนิดลงไปนะครับ pen ก็คือปากกานะครับ เท่ากับ เราจะกำหนดราคาสินค้าลงไปเลยนะครับ ตรงนี้10แล้วก็ใส่ semicolon เลยนะครับ แล้วเราก็จะประกาศตัวแปรจนครบ จำนวนสินค้าแต่ละชนิดที่มีนะครับ นี่ครับใส่ int pencil เท่ากับ5นะครับ แล้วก็ semicolon นะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบนะครับ นะครับดู ruler นะครับ แล้วเราก็ต้องประกาศตัวแปร และสลับเก็บค่าจำนวนของสินค้าแต่ละชนิดที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะรับค่าเข้ามาอีกทีครับแต่ต้องประกาศตัวแปรและสลับเก็บค่าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับตัวบนด้วยนะครับ นี่ครับใส่ p10 ก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ semicolon ต่อเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆจนครบ4ตัวเท่าข้างบนนะครับ Pencil แล้วก็ p book นะครับ แล้วก็ p ruler หลังจากนั้นเราก็ประกาศตัวแปรสำหรับเก็บค่าของผลรวมของราคาสินค้าแต่ละชนิดนะครับ นี่ครับ ตั้งชื่อห้ามซ้ำกันเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเราจะใช้ตัว t นำหน้าครับ t pen นะ semicolon ครับแล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับจนครบ4อย่างเหมือนเดิม pencil ครับ book ครับ แล้วก็ ruler ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องใช้คำสั่ง printf ครับเป็นคำสั่งที่ใช้ ในการแสดงข้อความนะครับ เราจะให้แสดงข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ใส่ printf ครับแล้วก็ใส่ วงเล็บนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความภายในวงเล็บนี่นะครับ เราจะให้แสดงคำว่าปากกานะครับ pen แล้วก็ใส่ฟันหนูแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ใส่เซมิโคลอนนะครับเพื่อเป็นการจบนะครับจบคำสั่งของโค้ด แล้วบรรทัดต่อมาเราจะใช้คำสั่ง scanf ครับ เป็นคำสั่งที่ใช้รับค่าข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราจะป้อนเข้าไปเพื่อเป็นจำนวนของ สินค้านะครับ ใส่ พิมพ์วงเล็บครับแล้วก็ฟันหนูครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า %d นะครับ %d ใช้สำหรับแสดงค่า ของตัวแปรชนิดที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ถ้าเป็นจำนวนอย่างอื่นก็ ใส่เปอร์เซ็นต์อย่างอื่นนะครับ แล้วก็ใส่ and ครับ ใส่เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรครับ นะครับเราจะเก็บจำนวนราคาสินค้าไว้ที่ p-pen นะครับที่เราประกาศไปแล้ว แล้วก็วงเล็บปิดครับ แล้วก็ใส่ semicolon นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ใส่ printf ครับ วงเล็บ แล้วก็เครื่องหมายปีกกาครับ แล้วก็คราวนี้ใส่เป็น pencil นะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูแล้วก็วงเล็บแล้วก็ semicolon ปิดท้ายเหมือนเดิมครับ แล้วก็ scanf ก็รับค่าข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ ฟันหนู แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d ครับเพื่อรับค่าตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ฟันหนู แล้วก็ลูกน้ำครับแล้วก็ and แล้วก็ชื่อตัวแปรที่เก็บค่านะครับ แล้วก็ p pencil ครับ แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ใส่ semicolon ครับ แต่เพื่อประการประหยัดเวลาในการเขียนโค้ดนะครับเราสามารถคัดลอกโค้ด มาได้นะครับนี่ครับ แล้วก็นำมาวางครับ นี่ครับ แต่เราต้องทำการเปลี่ยน ข้อความ และชื่อตัวแปรนะครับ ไม่งั้นเวลาคำนวณมันจะนำ ค่าตัวเลขที่เก็บไว้ในตัวแปรนี้นะครับมาใช้คำนวณ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ที่ผิดนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบนะครับ นี่ครับใส่เป็น บุ๊กนะครับไม่ใช่ครับ ใส่เป็น ruler นะครับ และหลังจากนั้นเราจะต้อง ใช้คำสั่ง printf อีกทีนึงนะครับ เราจะต้องใส่เส้นคั่นไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่ backslash n นะครับ backslash n คือคำสั่งสำหรับขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ไม่งั้นข้อความใน บรรทัดต่อไปจะมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ ต้องใส่ backslash n เพื่อให้มัน ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราต้องใส่ฟันหนูแล้วก็ semicolon เหมือนเดิม จากนั้นเราจะเข้าเรื่องของการคำนวณแล้วนะครับ เราต้องประกาศตัวแปรครับ นี่ชื่อตัวแปร tpen ครับคือตัวแปรที่เราจะเก็บ ค่าของ ผลรวมของสินค้าแต่ละชนิดนะครับ ที่เราสร้างกำหนดไว้อยู่แล้วครับ นี่ครับ เท่ากับ pen ครับคือ ตัวแปรที่เก็บราคาของสินค้านะครับ ที่เราประกาศไว้ตอนต้น คูณด้วย tpen ครับ ตัวแปรที่เก็บจำนวนของสินค้านะครับ แล้วก็ใส่ semicolon ครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง printf ครับ เพื่อให้แสดง ข้อความเหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้ก็ต้องใส่ %d นะครับ เพื่อให้มันแสดงตัวเลขนะครับจำนวนเต็มก็คือราคาของ สินค้าประเภทนี้นะ ราคารวม แล้วใส่ลูกน้ำครับแล้วก็ ชื่อของตัวแปรที่นะจะนำเลขมาแสดงนะครับ คือ tpen ครับ แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ semicolon ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ t pencil ครับ เท่ากับ pencil นะครับ คูณด้วย p pencil นะครับจำนวนนั่นเอง เราต้องใส่ semicolon ปิดทุกครั้งเลยนะครับ ขอโทษทีครับผมลืมตอนนี้นะครับตอนนี้ต้องใส่ backslash n ด้วยนะครับ เพื่อให้ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ printf เพื่อให้แสดง ค่าของ ผลรวมของราคาชนิดนี้นะครับ นี่ครับ pencil %d แล้วก็เหมือนเดิมครับชื่อตัวแปรนะครับ แล้วเราก็สามารถ copy มาได้เหมือนกันครับ นี่ครับ copy มาเหมือนข้างบนนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็ข้อความให้เป็นสินค้าชนิดอื่นนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็ต้องทำจนครบเหมือนเดิมนะครับจนครบ4ประเภทครับ นี่ครับก็แบบ T ruler นะครับ ruler ถ้าใส่ชื่อตัวแปรผิดนี่ผลลัพธ์ก็จะออกมาผิดเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการใส่สูตรของ total เหมือนกันนะครับ ผลรวมของราคาสินค้าทั้งหมดนะครับ นี่ครับ total เท่ากับ t pen นะครับ คือเอาราคาสินค้าทั้งหมด มาบวกกันนะครับ ราคารวมมาแล้วนะครับ บวก t book ก่อน แล้วก็บวก t ruler อีกทีหนึงนะครับ แล้วก็ใส่ semicolon ปิดครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใส่ คำสั่ง printf ด้วย เพื่อแสดงนี่นะครับ ผลรวมของราคาสินค้าทั้งหมดรวมกันนะครับ หรือก็คือราคาที่ต้องจ่ายนะครับ นี่ครับ total แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d เหมือนเดิม แล้วก็ชื่อตัวแปรนะครับคือ total วงเล็บปิดแล้วก็ semicolon ครับ แล้วก็เขียนโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับ gesture นี่คือ common ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ return 0นะครับ หรือ return 0นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon นะครับ ก็คือคำสั่งที่ส่งค่ากลับไปยังฟังก์ชันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ ปีกกาปิดด้วยนะครับ เป็นจุดสิ้นสุดของโปรแกรมนะครับ หลังจากเขียนโค้ดเสร็จครับ ให้ทำการเซฟครับนี่ครับเลือกที่ไฟล์ Save As ครับ สามารถตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่นามสกุลไฟล์ต้องเซฟเป็น .c นะครับนี่ครับ ทำการเซฟครับ หลังจากนั้นให้ลองรันตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับนี่ครับกดตรงไอคอนนี้หรือกด F10 ก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้เราใส่จำนวนของสินค้าเป็น1นะครับ เพื่อดูว่าตรงกับราคาที่เราได้ตั้งไว้ไหมครับ นี่ครับเทียบกันดูครับ ถ้าตรงแปลว่าการเขียนโปรแกรมของเรานั้นถูกต้องนะครับ ท่านี้ก็เสร็จสิ้นการเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้าแล้วนะครับ ประโยชน์ของการรับชมวิดีโอนะครับ คือสามารถเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้าได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ